สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมีคำถามนะครับถามผมมาเยอะมากเลยนะว่าถ้าลูกปืนล้อแตกเนี่ยมันจะมีโอกาสหลุดไหมนะครับวิ่งวิ่งไปแล้วล้อหลุดนะครับนะสำหรับดุมที่เป็นดุมแบบ เขาเรียกดุมฟิกนะครับนะดุมล้อตายนะครับที่เป็นของรถเก๋งทั่วไปนะครับผมมีตัวอย่างอยู่นะครับมาดูกันเลยครับครับเป็นตัวอย่างที่ผมผ่ามานะผ่ามาให้ดูนะครับต้องเข้าใจโครงสร้างก่อนนะครับนะเอาออกมาให้ดูก่อนนะครับปึ๊บนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ จะประกอบด้วยลูกปืน2ชั้นนะครับไอตัวที่ดังเนี่ยก็คือตัวลูกปืนนี้ ตัวเม็ดลูกปืนนี้นะครับถ้ามันเป็นสนิมหรือเป็นเศษเป็นคราบเป็นอะไรนิดนึงจระบีแห้ง มันก็จะทำให้เกิดเสียงดัง นะเกิดเสียงดังปั๊บถ้ามันหลวมมากๆมันก็จะคลอนนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากซีลนี่ครับ ตัวซีลนี่หมดอายุนะครับพอหมดอายุปั๊บน้ำก็เข้านะพอน้ำเข้ามันก็เริ่มเป็นสนิมเนี่ยดูลูกปืนมันเป็นสนิมเลยนะครับก่อเป็นเม็ดเลยนะฮะพอก่อเป็นเม็ดปั๊บวิ่งแล้วมันก็จะมีเสียงดัง นะครับ คราวนี้มาเข้าประเด็นเลยมันมีโอกาสหลุดไหม นะครับต้องเข้าใจโครงสร้างก่อนนะครับมันจะมีบ่าอยู่2ชั้น นะ บ่าตัวนี้ นี่นะครับคราวนี้ นะจะมีบ่าอยู่2ชั้นนะครับบ่านี้กับบ่านี้นะบ่านี้เป็นตัวล็อกลูกปืนนะครับบ่านี้เป็นตัวกันไม่ให้หลุด ถ้า ไม่มีอะไรแบบรุนแรงมากนะครับตัวนี้ก็จะไม่ฉีกนะพอตัวนี้ไม่ฉีกปั๊บมันก็ไม่หลุด นะครับแต่มันจะดังอยู่งั้นแหละครับดังอยู่นั่นนะดังกุกกัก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 นะฮะนะต่อให้ไม่มีลูกปืนเลย นะครับ ไม่มีลูกปืนเลยนะครับนะ มันก็ไม่หลุด นะครับ นะแต่ไม่ใช่ว่าบอกให้ประมาทนะครับนะ ประมาทเนี่ยคืออะไรคือมันพอมันเริ่มส่งเสียงดังปั๊บเนี่ยมันแสดงอาการแล้วนะเราเพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยน นะครับแต่ไม่ใช่ว่าต้องจอดรถเปลี่ยนเดี๋ยวนั้นเลยพอมันดังปุ๊บต้องจอดรถเปลี่ยนเลยไม่ใช่ครับนะมีเวลาให้เราเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวสักพักอาจจะหาอูหรือหาอะไรเนี่ยครับนะยังพอพาวิ่งไปซื้ออะไรได้ นะครับยังไงก็ไม่หลุดครับนะยังไงก็ไม่หลุดแม้จะไม่มีลูกปืนเลยก็ไม่หลุดนะ <laughs> นะครับ นะ หวังว่าคงได้คำตอบไปแล้วนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ